ห้องสวยที่สายอินฟลูไม่ควรพลาด ที่บอกว่าไม่ควรพลาดก็เพราะว่าได้ทุกอย่างพร้อมอยู่ตามนี้ เป็นทั้งคอนโดห้องสวย แล้วก็เป็นสตูดิโอถ่ายคอนเทนต์เบาๆก็ได้ เริ่มเลย อร่อยมาก